นะต่อครับ
ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องก็เอารีโมทล็อกรถก่อนหนึ่งครั้ง
ฮะ
นะครับเสร็จปุ๊บใช้รูปฝาท้ายครับกดค้างไว้ กดปุ่มรูปฝาท้ายค้างไว้
ครับ
ประมาณ5วิครับเดี๋ยวเขา auto start ให้
อ๋อ
สตาร์ทเครื่องเสร็จพอเขาสตาร์ทเครื่องเสร็จอีกประมาณสัก10วินาทีจะมีไซเรนดัง2ครั้ง
ฮะ
แจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ถ้าเราสตาร์ทที่ปุ่ม push start จะไม่มีเสียงเตือนแต่ถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องมันจะมีเสียงเตือนนะครับเป็นเสียงไซเรนดัง2ครั้งนะครับแล้วก็ ตัวนี้
อ๋อนี่นั่นเลย
จะเป็นเสียงแบบเมื่อกี้ตัวนี้ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเสร็จ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยไม่ทำอะไรกับรถอีก10นาทีมันจะดับเครื่องเอง นะแต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทแล้วกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถขับเลยไม่ดับนะขับได้ยาวๆเลยแล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้กดอะไรเรากดดับเครื่องที่รีโมทได้
อืม
กดค้างไว้เดี๋ยวเขาดับเครื่องเลย
อ๋อ
นี่นะเครื่องยนต์ดับประตูยังล็อกอยู่นะถ้าจะขึ้นก็คือต้องเปิดเอง
โอเค ครับ ฮะ
กดรีโมทด้วยตัวเองนะครับต้องกดคลายล็อกก่อน
ครับ ครับ
นะทีนี้ก็ปุ่ม push start ครับพี่
ครับ อืม
ตัวปุ่ม push start
ครับ
ตัวนี้ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วยครับ
ครับ
พอเหยียบเบรกจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมาแล้วก็กดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็
ฮะ
หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วปิดประตูสนิททุกบานสักครู่ถ้ามีการเหยียบเบรกเขาจะล็อกประตูอัตโนมัติให้ทั้งสองข้างเลย
ครับ
ล็อกให้ทั้งคันเลยครับ
ฮะ
ประตูเขาจะล็อกให้หมดเลย
ครับ
แล้วก็ในระหว่างนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ ไปธุระมีผู้โดยสารอยู่ในรถ เราไม่ต้องดับเครื่องได้พี่เราลงจากรถถือว่าเราแวะปั๊มเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
เราลงมาจากรถอย่างนี้เลยเอารีโมทมาด้วย
ฮะครับ ครับ
สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เอารีโมทล็อกไว้ ที่เดินไปธุระได้เลยประตูล็อกอย่างนี้ขึ้นไม่ได้เลย
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ไปเข้าห้องน้ำไปอะไรอย่างนี้ได้เลยถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยปุ่ม push start แล้วก็เอารีโมทล็อกรถไว้ ล็อกไว้นานแค่ไหนก็ได้ไม่ดับ
ครับ
นะล็อกได้ยาวๆเลย นะครับกลับมาจะขึ้นรถพี่ก็กดคลายล็อกก็ขึ้นไปได้เลย
อ๋อโอเคครับได้เลยอ๋อ ดีดีดี
ขับต่อได้เลย
ครับ
แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับ
อืม
ปุ่มตัวนี้ใช้แทนกุญแจรถได้เลยแทนกุญแจรถคือ ถ้าเราจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกพี่ กดเข้าไปเลยนะกดเข้าไปครั้งที่หนึ่งไฟสีฟ้ากระพริบรอบรูกุญแจ
ครับ
เป็นสัญญาณ ACC ครับกดครั้งที่หนึ่งเป็น ACC เปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้
ครับ
นะครับกดครั้งที่สองเป็นสัญญาณไฟ on ครับกระจกกดขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
กระจกก็จะกดขึ้นลงได้
ครับอันนี้ข้างนี้ไม่ค่อยดีครับ
นะครับ แล้วก็กดครั้งที่3ปิดครับเขาจะวน
อ๋อ
นะ
ครับอ๋อ
แล้วก็เป็นการขโมยด้วย
ฮะ
ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้มีคนพยายามสตาร์ทเครื่องเขาจะไม่ให้สตาร์ทครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้
อ๋อ
นะครับต้องคลายล็อกแล้วรถถึงจะสตาร์ทเครื่องได้
ครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น smart key ด้วยครับ smart key คือถ้าเราดับเครื่องแล้วลงจากรถ
ครับ
นะถ้าเราถือรีโมทเดินไปเลยห่างจากรถประมาณ3 เมตรครับ
อ๋อครับ
ก็จะมีระบบ auto lock ให้
นะ อ๋อครับ
นี่นะ
ฮะ
ถือเข้าใกล้รถระยะ1 เมตรครับ auto คลายล็อกให้อัตโนมัติ
ครับ
อย่างนี้เลยตัวนี้ถ้าเราอยู่ใกล้รถไปธุระแล้วเราจะอยู่แถวๆรถหรือเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยเดินไปเดินมาให้เรากดล็อกรถไปเลย
อ๋อ
นะครับกดล็อกรถไปเลยตัวระบบมันจะไม่ส่งสัญญาณ
ฮะ
smart key ชั่วคราวมันจะหยุดการส่งสัญญาณไปเลยนะครับจะขึ้นรถก็คือกดคลายล็อกเองเดินไปเดินมาจะไม่ auto lock
ครับ
นะครับ